ดีพี่น้องสบายดีมันซุกซุกคนยินดีตอนทับเข้าซูซองน้องเปิ้ลสาวทุกไทยทุกไทยเราทุกคนมันก็ตื่นแต่สาวสาวสีลูกมาฮหดกินก่อนไปให้ทุกคนเนี่ยย่างมาเบิ้งอะนะย่างมาเบิ้งน้องไม้ว่าน้องไม้มันป่องหมดทุกคนฝนบ่ได้โฮดมันลืมโฮดเมื่อวานนี้ทุกคนมันอ้อให้กินตลอดอันก่อนนี่นะคันโฮดมันนี่ตัวนี้กำลังใหญ่ มุนาฮาซิมาหานมายแก่งแถวเฮินนี่แล้วทุกคนเลย คคกก่อนทนทุหัวซีไข่หัวซี่ไคอ่อนๆอกินได้ทั้งลำเลยเพราะว่าเฮาโฮดมันเลย,ยางามนี้มันตรงนะนะมันเป็นหัวซีไข่อ่อนนี่อหอมก่อ ตอนนี้ก็มาสิบสวยแล้วทุกคน่เปนเพจสวยแล้วนี่แค่กินเค่กินช้าเปิ้นแบบด่กินอัน,นต่ำจิโรอน้อยต่ำแบบติดๆนะทุกคนจิโรอน้อยแบบมันยังน้อยตัวน้อยได้กินดิบกินดิบบ๊เรียน ออเม,มนูวันนี้ก็คือแกงเห็ดเฟืองเตัวน,นี้บาทแล้วตัวน,นี้ คล้ายๆที่เห็นแล้วงกเนาะแต่สีบูคือกัน

和我妈赛个。 เผ็ดเราจะกินไม่ได้กระดาษหนึ่งเล่ตู้น้ำถึงมองไม่เท่ากับไอ้โฮมเมดเม็ดถ้าไมน้ำมองเม็ดมันน้ำคนเดียวก็ได้เลยก็มันน้ำคนเดียวกได้ที่แน่เลย มาลุ้นกันทุกคนว่ารสชาติไม่ใช่เป็นอะไร Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова

ลุงกินก่อนบันนี้มาแล้วทุกคนแกงเห็ดเฟืองตักเลยโบ,บตักหลายเดินเออพอละเอาน้ำมันดาดฮะดดดมือ <That. S 2> <Huh? S 3> ตีอยู่ก็แหละปลากิงตาแตงเพรียทุกคนขอช,ชิมก่อนวหวานมะหอมอือรสชาติคือเห็ดละงอกเลยกินให้ละงอกแต่สดนนะกินนี้แทนเห็ดละงอกก็ได้เว้ยแต่กินมันเยอะแห้งเนาะกินเฟือง แต่แบบความกลุ้มๆนะคือแบบคือเห็นละงกเลยทุกคน,นว่าและหน้าตามันคือเห็นละงกรสชาติกันยังคือ